สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมรณกรเอี่ยมกำชัยและทีมข่าว BoonNews ครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ผ่านทางช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้ครับ Facebook Fanpage BoonNews YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews ครับ Zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ของทางสถานี จี บี เอ็น ครับ เริ่มต้นด้วยการทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการสร้างบารมีของพวกเราทุกคนครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ในบทที่ว่า อดทน คำว่าอดทนหมายความว่าแม้จะมีแรงกดดันมาจากทุกทิศทางทั้งทางกายทางวาจา ทางใจ ทั้งในขณะหลับ ตื่น ยืน เดิน นั่ง นอน ขอให้เราอดทนสู้ สู้ในการสร้างบารมีให้ครบถ้วนบริบูรณ์ อย่าให้ท้อแท้หรือท้อถอย โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ มาติดตามรับชมข่าวสารงานบุญกันนะครับ ข่าวแรกครับ มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียจัดสอบประมวลความรู้ซึ่งเป็นการวัดและประเมินผลครั้งสุดท้ายก่อนที่นักศึกษาจะสำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตอย่างสมบูรณ์ครับ ณ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรี มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียจัดให้มีการสอบประมวลความรู้ Comprehensive Examination ซึ่งเป็นการวัดและประเมินผลครั้งสุดท้ายก่อนที่นักศึกษาจะสำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตอย่างสมบูรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อวัดระดับความรู้ความเข้าใจเนื้อหาจากหลักสูตรสู่การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้เพื่อให้นักศึกษาได้มีโอกาสพบปะซึ่งกันและกัน รวมทั้งพระอาจารย์คณาจารย์เจ้าหน้าที่ก่อนสำเร็จการศึกษา และให้นักศึกษาฝึกการทำโครงการและการทำงานเป็นทีม และที่สำคัญเพื่อให้นักศึกษารับรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยที่จัดขึ้นเป็นชมรมศิษย์เก่า สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นอกจากจะเป็นการสอบวัดระดับความรู้องค์รวมของการศึกษาในหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตแล้ว ยังเน้นการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาด้วยกันเอง พระอาจารย์ คณาจารย์ ศิษย์เก่ารุ่นพี่ รวมถึงเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัย โดยอาศัยกิจกรรมในการสัมมนาเป็นตัวอย่างการทำโครงการ การทำงานเป็นทีม การสร้างเครือข่ายคนดี โดยก่อตั้งในรูปแบบชมรมศิษย์เก่า ทั้งนี้เพื่อวัดความรู้ความเข้าใจ รวมทั้งความสามารถของนักศึกษา ในการนำความรู้ด้านเนื้อหา หลักธรรม แนวคิด รวมทั้งประสบการณ์ที่ได้รับจากการเรียนในหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยต้องผ่านการลงมือฝึกฝนซ้ำๆ ในสภาพแวดล้อมจริงอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาไปสู่การมีชุดความคิดหรือ mindset ที่เป็นระบบระเบียบ ซับซ้อนยิ่งขึ้น โดยสร้างมุมมองใหม่จากการนำเนื้อหา หลักธรรมและประสบการณ์จากรายวิชาต่างๆ ประสบการณ์จริงที่ได้เจอด้วยตนเอง ดังนั้นมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียจึงได้ออกแบบการสัมมนาความรู้องค์รวมในรูปแบบใหม่ โดยเน้นกิจกรรมเพื่อให้ตอบวัตถุประสงค์การจัดสัมมนาความรู้องค์รวมในครั้งนี้ครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญจากโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยมีนาคธรรมทายาทในโครงการในจังหวัดสระบุรี ได้เข้าสู่พิธีบรรพชาและอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร จังหวัดสระบุรี โดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสระบุรี อำเภอพระพุทธบาท และศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ร่วมกันจัดครับ โดยพิธีกรรมในภาคเช้านะครับได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระศรีปริยัติเวที เจ้าคณะอำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นประธานสงฆ์ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย โดยมีกัลยาณมิตรสิทธาพงษ์ชนะสกุลนิยม กัลยาณมิตรสายนาทีจิตภาวนากุล เป็นผู้แทนถวายพานธูปเทียนแพและพานดอกไม้ ก่อนที่ผู้แทนสาธุชนนะครับจะได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงน้ำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ต่อด้วยการกล่าวคำอธิษฐานจิตผ้าไตรจีวรครับ โดยผู้แทนนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรสายบัวเหมือนเนื้อทอง จากนั้นนะครับเป็นการประกอบพิธีมอบผ้าไตรอุปถัมภ์ผ้าไตรคุณธรรม และผ้าไตรท่านเจ้าภาพโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ให้แก่นาคธรรมทายาท จากนั้นนะครับเมื่อทุกท่านนะครับมีกายวาจาใจที่สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสดีแล้วนะครับทุกท่านก็ได้เข้าสู่พิธีขอขมาและมอบผ้าไตรให้แด่นาคธรรมทายาท โดยทุกท่านได้หลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพื่อทำใจให้หยุดนิ่ง ต่อด้วยคณะนาคธรรมทายาทกล่าวคำขอขมาต่อผู้ปกครอง นับเป็นช่วงเวลาแห่งความสำคัญแห่งความปลาบปลื้มปีติและตื้นตันใจของบรรดาผู้ปกครองและนาคธรรมทายาท ก่อนที่ผู้ปกครองคณะญาติและคณะท่านเจ้าภาพนะครับจะได้ร่วมกันมอบผ้าไตรให้แด่นาคธรรมทายาท หลังจากนั้นนาคธรรมทายาทเข้าสู่พิธีบรรพชาสามเณรครับโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระศรีปริยัติเวทีเจ้าคณะอำเภอเฉลิมพระเกียรติ เป็นพระอุปัชฌาย์ โดยผู้แทนนาคธรรมทายาทนะครับได้น้อมนำพานธูปเทียนแพและพานดอกไม้ถวายแด่พระอุปัชฌาย์ จากนั้นได้กล่าวคำขอบรรพชา หลังจากนั้นพระอุปัชฌาย์ได้มอบมูลกรรมฐาน นาคธรรมทายาทได้รับการคล้องอังสะจากพระอุปัชฌาย์และคณะสงฆ์ เมื่อห่มดองครองผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนาคธรรมทายาทได้เข้าสู่พิธีขอสรณคมขอศีลและขอนิสัย ซึ่งภาพงานในวันนั้นเป็นภาพแห่งความปลาบปลื้มปีติยินดีที่ทุกท่านตัดสินใจทำประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาสร้างความมั่นคงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป จากนั้นนะครับกัลยาณมิตรสายนาทีจิตภาวนากุลพร้อมด้วยกัลยาณมิตรวรรณาต้นเกตเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายบาตร ก่อนที่ผู้ปกครองและคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญจะได้ร่วมกันถวายบาตรแด่สามเณรธรรมทายาทด้วยความปลื้มปีติใจ นอกจากนี้คณะท่านเจ้าภาพนะครับยังได้กล่าวคำถวายต่างๆตามลำดับทั้งกล่าวคำถวายกองบุญสนับสนุนงานบวชกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทียธรรมกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นพระครูศรีวรกิจจาครับรองเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีได้เมตตากล่าวให้โอวาทแก่สามเณรธรรมทายาท โดยท่านได้กล่าวนะครับว่าสามเณรทุกรูปคือผู้ได้โอกาสที่ดีได้ทำสิ่งที่ทำได้ยาก แต่ท่านทำได้ ได้เป็นต้นบุญให้แก่กัลยาณมิตรญาติมิตรที่ได้มาร่วมกันอนุโมทนาบุญในวันนี้ เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน สร้างความปลาบปลื้มปีติใจนะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นณวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารจังหวัดสระบุรีนั่นเองครับ ในภาคบ่ายนะครับสามเณรธรรมทายาทได้เข้าสู่พิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา โดยทุกท่านได้เวียนพระทักษิณรอบพระอุโบสถของวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระศรีปริยัติเวทีครับ เจ้าคณะอำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นพระอุปัชฌาย์ พิธีกรรมดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพราะการบวชนั้นเป็นการยกตนเข้าสู่เพศสมณะอันประเสริฐ และได้หลอมรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน อีกทั้งได้รับการยกฐานะ จากเหล่ากอของสมณะขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย ทุกรูปนะครับถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีบุญมากได้เข้ามาบวชในบวรพระพุทธศาสนา อีกทั้งได้ร่วมกันบวชบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ และจะได้เข้าสู่กิจกรรมในโครงการธรรมยาตราบนเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ สิบสอง ในต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ อีกทั้งการบวชในครั้งนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการตอบแทนพระคุณของบิดามารดา ซึ่งภาพการบวชในวันนั้นก็เป็นการยกฐานะ แห่งความเป็นสมณะของบรรดาสามเณรธรรมทายาททุกรูปครับ
นับเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ที่ มีเหล่าธรรมทายาทได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา อาตมาภาพในนามของพระเดชพระคุณพระธรรมปิฎก เจ้าวาดวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ขออนุโมทนาใน มหากุศลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ต่อกัลยาณมิตรและผู้มีส่วนร่วมในโครงการดังกล่าวนี้ทุกท่าน โครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่นี้จะเป็นประโยชน์ต่อกุลบุตร ที่มาเป็นศาสนทายาททั่วประเทศ ทำให้เกิดการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา สืบต่อกิจกรรมทางด้านพระพุทธศาสนายังความยั่งยืนสถาพรมาสู่ พระพุทธศาสนาและสังคมประเทศชาติโดยภาพรวม จากภาพบรรยากาศในการบรรพชาอุปสมบทในวันนี้ก็จะเห็นได้ว่า นาคธรรมทายาททุกท่านนั้นมีความตั้งใจ ตั้งมั่นในการที่จะได้ ประกอบคุณงามความดีในฐานะของความเป็นศาสนทายาท อีกส่วนหนึ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งก็คือกัลยาณมิตรทุกท่าน ทุกฝ่ายทั้งฝ่ายอุปถัมภ์และฝ่ายดำเนินการนั้นต่างก็มาด้วยความตั้งใจมาด้วยความศรัทธาเลื่อมใสที่จะได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาที่บอกว่าบวชแล้วได้บุญมากนั้น ก็คือมากด้วยกำลังศรัทธาทั้งของผู้บวช และผู้ขวนขวายให้มีการบวชตลอดทั้งผู้ที่มีกุศลจิตมีกุศลเจตนาร่วมถวายการบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้
นาคได้ได้เข้าพิธีแล้วมีความรู้สึกว่าอิ่มบุญนะคะ อิ่มบุญ แล้วพี่ชายก็ได้ทำตามสัญญากับแม่ที่ให้ไว้ก่อนตายว่าจะบวชให้ วันนี้เลยได้เอารูปของแม่ แล้วก็พ่อที่เสียไปแล้วมาให้พี่ชายขอขมา แล้วพี่ชายเขา เขาเคยบวชมาแล้วนะคะ แต่บวชนะตอนนั้นเขาไม่มีน้ำตาค่ะ แต่ณวันนี้เหมือนเขาบวชแล้ว เขาปิติสุขค่ะ รวมถึงญาติพี่น้องด้วย เขามีความสุขค่ะ แล้วก็อยากให้ พ่อกับแม่ที่อยู่บนบนฟ้ารับรู้ว่าพี่ชายทำได้แล้ว สถานที่นี้ทำให้พี่ชายคิดได้ และได้ขอขมากรรมจากพ่อและแม่ โครงการนี้รู้สึกดีนะคะ รู้สึกดี เข้ามาแล้วอ่ะ จะมีความรู้สึกว่าได้ทั้งความความสุข ความสงบ แล้วก็ได้ทั้งอิ่มบุญ แล้วก็ได้ทั้งความรู้ หลายๆอย่างค่ะ ต้องเข้าต้องเข้าลองลองลองมาดูนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดไปมันอาจจะดูเหมือนกับว่า เออ อวยที่นี่แต่จริงๆแล้วด้วยความสัตย์จริง อิ่มบุญมากค่ะ อิ่มบุญมากๆเลยค่ะ
ตั้งใจที่จะมาเอาบุญร่วมสนับสนุน บวชนาคธรรมทายาทรู้สึกปลื้มใจมากเพราะเชื่อว่า ครูบาอาจารย์เคย บอกว่าบุญบวชนี้เป็นบุญใหญ่ เป็นบุญที่สามารถ ทำให้เราได้บุญติดตัวข้ามภพข้ามชาติ ปิติเป็นอย่างยิ่งไม่มีลูกชายแต่ว่าก็สามารถที่จะมาร่วมสนับสนุนโครงการนี้ได้ ในช่วงพิธีกรรมที่มีโอกาสได้มอบผ้าไตรให้กับนาคธรรมทายาทซึ่งดิฉันได้มาร่วมเป็นผู้สนับสนุน นั้นรู้สึกว่า เหมือนกับว่าเราอ่ะ ได้เคยมีบุญร่วมกันมาได้มาทำบุญร่วมในครั้งนี้กันต่อแล้วก็ รู้สึกว่า ดีใจเป็นที่สุด น้ำตาแทบจะไหล เหมือนกับว่านาคที่นั่งอยู่ตรงหน้าเรานั้น เคยเป็นทายาทร่วมกันเคยทำบุญมีบุญร่วมกันมารู้สึกปลื้มปิติมาก
มากันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับไปกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของผืนแผ่นดินไทยหรือภาคอีสานนะครับนั่นก็คือธุดงคสถานอำนาจเจริญได้จัดพิธีตักบาตรพระบวชใหม่ในโครงการผสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับณ ธุดงคสถานอำนาจเจริญนะครับได้จัดพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับและสาธุชนร่วมกันตักบาตรเป็นจำนวนมาก ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาอนุชาอภิชาโตส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ และประธานสงฆ์ธุดงคสถานอำนาจเจริญครับให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรวิชินโสมอินเป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เมตตานะครับในการเป็นเนื้อนาบุญให้กับสาธุชนทุกท่าน คณะท่านเจ้าภาพครับนำกล่าวคำถวาย ภัตตาหารเป็นสังฆทาน และร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนใส่บาตร จากนั้นนะครับคณะสงฆ์ได้แปรแถวเมตตาเป็นเนื้อนาบุญให้แก่สาธุชนทุกท่าน สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดตักบาตรฉลองพระใหม่ในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญได้สั่งสมบุญใหญ่กับพระภิกษุผู้บวชใหม่ เป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามของชาวพุทธที่ได้ตักบาตรร่วมกันและร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบไป ส่วนคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองนะครับที่บุตรหลานและคนในครอบครัวได้บวชก็ต่างมีความปลื้มปีติยินดีที่ได้มีโอกาสมาใส่บาตรแด่พระลูกชายพระหลังชาย ได้เห็นบุตรหลานออกบวชในพระพุทธศาสนา อีกทั้งได้ยกฐานะจากผู้นับถือพระรัตนตรัยขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย คุณพ่อคุณแม่เองก็จะได้รับการยกฐานะนะครับจากทายกทายิกาขึ้นเป็นญาติของพระพุทธศาสนา ดังพระเจ้าอโศกมหาราชาที่ได้รับการยกฐานะเป็นญาติของพระศาสนาเมื่อถวายพระราชโอรสพระราชธิดาออกบวชในบวรพระพุทธศาสนาด้วยนั่นเอง อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ประกอบบุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากชมรมพุทธศาสตร์สากลครับร่วมกับศูนย์อบรมเยาวชนและปฏิบัติธรรมจังหวัดน่านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาองค์กรภาคีภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัดน่านจัดกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกจังหวัดน่านนะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับกิจกรรมในวันนั้นนะครับวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ก็มีการจัดกิจกรรมครับโดยในคณะคุณครูนะครับแล้วก็นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า สองร้อย คน ภาคเช้าเด็กดีวีสตาร์นะครับดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกได้เข้าฐานกิจกรรมและรับชมภาพยนตร์พุทธประวัติ เข้าฐานบทฝึกห้องเรียนต้นแบบและฐานบทฝึกกิจวัตรเด็กดีวีสตาร์ มีการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับแล้วก็สอบประเมินความรู้พื้นฐานบทฝึกของเด็กดีวีสตาร์ด้วย ภาคบ่ายครับเป็นพิธีมอบโล่รางวัลและทุนการศึกษาโครงการเยาวชนจังหวัดน่านรวมใจทำความดีสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมอบเกียรติบัตรให้แก่โรงเรียนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนั้น โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาพันภูมิญาณธรรมโมประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนและปฏิบัติธรรมจังหวัดน่านเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ในวันนั้นนะครับคณะคุณครูและนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมได้พร้อมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและเจริญสมาธิภาวนา ช่วงท้ายนะครับมีการจับสลากนะครับรุ่นของรางวัลอีกมากมายบรรยากาศภายในงานนะครับก็เป็นบุญบันเทิงมีความปลื้มปีติใจน้องๆได้มีโอกาสไปเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาแล้วก็จะได้ปลูกฝังสัมมาทิฏฐิอันเป็นข้อแรกของอริยมรรคมีองค์แปดประการในบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรอีกด้วย ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้สนับสนุนกิจกรรมดีๆในการรวมพลังทำความดีของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักพระพุทธศาสนาอนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ ไปต่อกันที่ภาคใต้ของผืนแผ่นดินไทยนะครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับจัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันพระวันธรรมสวนะที่ผ่านมาครับ ที่สุราษฎร์ธานีนะครับคณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจการสั่งสมบุญเนื่องในวันพระที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี โดยมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับพร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นการทบทวนพุทธโอวาทนะครับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นปฐมเทศนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานไว้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ครั้งนั้นก็ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาอีกด้วย ทำให้พระรัตนตรัยเกิดขึ้นครบองค์สามประการทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ในวันอาสาฬหบูชา จากนั้นนะครับทุกท่านก็หลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดปฏิบัติธรรมด้วยกายที่สบายแล้วก็ใจที่สบาย เพราะถ้าใจใสใจสบายนะครับทำอะไรก็สำเร็จถ้าใจอยู่ฐานที่เจ็ดก็สำเร็จได้อย่างสบายๆจากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันจุดประทีปครับเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของโลกและบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ กิจกรรมการทำความดีในวันพระนะครับของชาวพุทธเป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มปีติยินดีเพราะในวันพระต้องละนิวรณ์จิตจะได้ไม่เศร้าหมองแล้วก็มีความผ่องใส อีกทั้งนะครับเราได้เห็นภาพของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ตามคุณพ่อคุณแม่มาเข้าวัดปฏิบัติธรรม มาซึมซับ รู้จักเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธร่วมกันนั่นเองครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับในการประกอบปุญญกริยาในครั้งนี้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News นะครับเราขอนำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปที่แดนอาทิตย์อุทัยหรือที่ประเทศญี่ปุ่นกันก่อนนั่นคือกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นครับได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับ ที่วัดพระธรรมกายอิบาราคินะครับมีคณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและก็ชาวญี่ปุ่นมาสั่งสมบุญวันอาทิตย์เติมบุญให้ชีวิตมีความสุข ในการร่วมกันตักบาตรและก็ถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ เพื่อน้อมถวายภัตตาหารเหล่านี้เป็นกำลังในการบำเพ็ญสมณธรรมของพระคุณเจ้าผู้เป็นเนื้อนาบุญ อีกทั้งเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง เพราะทานที่ได้ทำในวันนั้นนะครับก็จะแปรเปลี่ยนเป็นบุญกุศล จากโลกียทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ติดตัวไปในภพเบื้องหน้า จากนั้นทุกท่านนะครับได้ร่วมกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเพื่อนำมาซึ่งความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสของดวงใจได้น้อมนำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานในหมู่สงฆ์ อีกทั้งได้หยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในวันหยุดของทุกท่านให้เกิดประโยชน์ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุงสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดนให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป หลังจากนั้นก็เป็นการกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆนะครับแล้วก็ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรร่วมกันจุดประทีปแก้วน้อมบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารและพร้อมใจกันสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ หลังจากนั้นก็ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตนะครับเสร็จสิ้นกิจกรรมงานบุญแล้วทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยต่างๆถวายปานะต่างๆนะครับแด่พระอาจารย์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับแม้ตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดนแต่ใจก็แน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายครับ ไปที่ภาคพื้นยุโรปกันบ้างนะครับกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ครับได้จัดพิธีจุดบุปผามาลาประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันพระที่ผ่านมาครับ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเมื่อวันพระที่ผ่านมามีการจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชานั่นก็คือบุปผามาลาประทีป โดยท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนร่วมพิธีกรรมทั้งที่วัดนะครับศูนย์กลางพิธีและร่วมพิธีกรรมงานบุญผ่านระบบออนไลน์นั่นคือระบบซูมนั่นเอง มีการสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส จากนั้นก็พร้อมใจกันจุดบุปผามาลาประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ช่วงท้ายครับทุกท่านสั่งสมบุญจากธรรมะสวนมัยบุญที่สำเร็จจากการฟังธรรม ได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่านะครับจากท่านประธานสงฆ์เรื่องการดำเนินชีวิต ซึ่งทุกท่านก็มีความปลาบปลื้มปีติยินดีนะครับในการสั่งสมบุญในครั้งนี้ร่วมกันแล้วก็จะได้ร่วมกัน อุทิศบุญกุศลนะครับไปยังหมู่ญาติบุคคลอันเป็นที่รัก ในภาพนะครับทุกท่านนอกจากจะจุดสว่างความสว่างไสวในภายนอกนำมาสู่ความสว่างไสวภายในดวงใจด้วยการหลับตาหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ ไปต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันบ้างครับคุณผู้ชมเช่นเคยวันนี้ BoonNews นำสถิติสิบอันดับแรกของการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรไปติดตามรับชมกันครับว่ามีที่ใดที่ได้ท็อปสิบบ้างในช่วงนี้ครับ ท็อป สิบ นะครับเริ่มต้นที่เขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนครับอันดับที่หนึ่งคือนครหลวงสิบครับอันดับที่สองนครหลวงสิบเจ็ดอันดับที่สามนครหลวงหนึ่งอันดับที่สี่นครหลวงหกอันดับที่ห้านครหลวงเก้าอันดับที่หกนครหลวงสิบสองอันดับที่เจ็ดนครหลวงสิบหก อันดับที่แปดนครหลวงสิบเอ็ด อันดับที่เก้านะครับนครหลวงเจ็ดและอันดับที่สิบนครหลวงสามครับ ไปต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศไทยนะครับนำมาเลยคือที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับจังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่สองอำนาจเจริญครับอันดับที่สามมหาสารคามอันดับที่สี่ลำพูนอันดับที่ห้าร้อยเอ็ดครับอันดับที่หกชลบุรีอันดับที่เจ็ดบึงกาฬครับอันดับที่แปดกาฬสินธุ์อันดับที่เก้าครับสกลนครและอันดับที่สิบแม่ฮ่องสอนครับ ต่อด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนทุกท่านมาพร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรสร้างสคส ส่งความใส สร้างความใสส่งความสุขนะครับในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบูชาพระรัตนตรัยเราจะไปสู่เป้าหมายที่ หกพัน ล้านจบครับในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีก็มีการฉลองชัยชิตังเมด้วยนะครับสามารถติดตามรับชมผ่านทางสถานี จี บี เอ็น ได้ สดแล้วส่งยอดกันช่วงนี้ได้ครับที่ for brighter world dot com หรือที่แอปพลิเคชันธรรมจักร เอฟ บี ดับเบิลยู ครับ ข่าวต่อไปครับพิธีถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีณบ้านแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงทางเข้าห้าสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายนะครับสอบถามรายละเอียดที่ผู้ประสานงานบุญของทุกท่านได้หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ครับ ข่าวต่อไปครับพิธีเปิดห้องนิทรรศการเพื่อสันติภาพโลก World Peace Lies Within One Man's Vision ครับ ทั้งหมดนะครับสันติภาพภายนอกเริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจเพียงแค่หนึ่งบุคคลเท่านั้นที่มีวิสัยทัศน์นั่นเองครับ ก็จะจัดขึ้นณชั้นสองของอาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ในวันมหามงคลวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบสาม ปีหลวงพ่อทัตตาชีโวครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาก็สามารถร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ของทางสถานี จี บี เอ็น ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า นิชชัตติพลาปันติตา คนดีย่อมไม่คอยเพ่งโทษของคนอื่น รณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ